สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่าน และขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่
ที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยนะคะ
ฟาร์มของเราทั้งเลี้ยงปลาหางนกยูงปลูกบัว
และในอนาคต
จะจัดเป็นศูนย์เรียนรู้การเพาะเลี้ยงปลาหางนกยูงด้วยนะคะเพื่อนๆในช่องของเราก็จะมีความรู้สาระประโยชน์มากมาย
เพราะงั้น
เกี่ยวกับปลาเกี่ยวกับการปลูกบัว
สามารถช่วยให้เพื่อนๆ
ที่กำลังสนใจ
นำไปเป็นความรู้เพื่อต่อยอดเป็นรายได้เสริมให้กับตัวเองและครอบครัวได้อีกทางหนึ่งนะคะ
ใน EP ที่ 5 นี้อิมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการแพ็คปลาหางนกยูง
หลังจากที่มีการเพาะเลี้ยงถึงวัยของการเจริญเติบโต
3-4 เดือนพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้ว
ขนาดของน้องปลาอยู่ในช่วงวัยหนุ่มวัยสาว
โตเต็มที่มีการแบ่งเลี้ยงให้กับเพื่อนๆที่สนใจที่ทักแชทเข้ามา
ก็จะมี ตลาด
ปลาหางนกยูงสามารถที่จะจัดส่งในประเทศจัดส่งต่างประเทศก็ได้นะคะ
หรือ โดยผ่านชิปปิ้งในประเทศไทยที่เปิดรับ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
สิ่ง
ได้ยังไง
ถุงแพ็คปลา
ซึ่งจะมีขนาด 4 คูณ
ต้องแบบ
12 นิ้ว หรือว่ามีขนาดตั้งแต่ 3 คูณ 12 นิ้ว
รู้นะ ยิ่งตัวเมียยิ่งยาก
ไป
ไปจนถึง5คูณ 12 นิ้ว
เท่าที่นิยมใช้กันทั่วไป
ก็วาง
โดย
ถุงแพ็คปลาจะมีหลายเกรดหลายราคาด้วยกัน ลักษณะจะเป็นสีใสเนื้อเหนียวขาดยากยืดหยุ่นมากๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูการแพ็คปลาไปพร้อมๆกันกับพ่อค้า
และนี่ก็คือพี่เอ๋กัปปี้ของเรานั่นเองค่ะ
ยุ่งวุ่นวายตั้งแต่เช้า
เพราะ
วันนี้มีการส่งปลาหลายเจ้าแล้วก็หลายคู่ด้วย ปริมาณน้ำในถุงปลาควรจะมีอัตราส่วน 1:3 หรือ 1:4 โดยน้ำ1ส่วนพื้นที่เพื่อรับออกซิเจนอีก3ส่วน หรือน้ำ1ส่วนเว้นพื้นที่เพื่อรับออกซิเจนอีก3ส่วน
ไปใช้
หรือน้ำครึ่งส่วนออกซิเจนอีกครึ่งส่วนแล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลย โดยต้องดูขนาดของตัวปลาด้วยว่าปริมาณขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ ถ้าปลาของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่เราก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำให้สูงขึ้นนั่นเองปริมาณน้ำที่ฟาร์มฮักเราใส่ก็ถือว่ากำลังพอดีนะคะไม่มากก็ไม่น้อยจนเกินไป
ปริ ไม่
เพราะว่าจะทำให้ปลาของเราเนี่ยมีพื้นที่ว่ายน้ำเพื่อที่
น้องปลาจะได้มีชีวิตรอด
ถึงมือเจ้าของผู้เลี้ยงคนต่อไป
ไป
ของเราจะอัดออกซิเจนใส่ในปลาทุกๆถุงไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ
พื้นที่การจัดส่งถ้าไกลมากก็จะมียะลา นราธิวาส ปัตตานี เชียงราย ถ้าเราจะอยู่ในกลุ่มภาคใต้ภาคกลาง
ภาคอีสานที่เราอาศัยอยู่พื้นที่แห่งนี้
ก็คือจังหวัดขอนแก่น
ใหญ่แล้วจะยังไม่มีการสั่งปลาจากฟาร์มแล้วนะจังหวัดหนึ่งก็คือศรีสะเกษสั่งปลากับเราแล้วน้องปลาก็รอดทุกตัว
มีอีก สั่ง ตลาด
ที่เราแบ่งเลี้ยงก็จะเป็นตลาดออนไลน์เสียส่วนใหญ่
นี่ไงพวกนี้สวยเพราะหางมันบาง
เน้นให้คนทั่วประเทศมองเห็นฟาร์มของเรา
ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเห็นหาง
จุดเริ่มต้นที่ดีระยะยาวก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนใช่ไหมคะ น้องปลาที่แบ่งเลี้ยงจะต้องถูกนำออกมาแยกประเภทถุงละ1 ตัวผู้1ตัว
เพศ
เพศเมีย1ตัว
โดยจะต้องเขียนชื่อพันธุ์ปลาแต่ละสายพันธุ์
จะได้รีเช็คทั้งผู้ส่งและก็ผู้รับด้วยนะคะ
หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเข้าไป
ดากอนตัวเมีย
ปริมาณเศษ1/4ของถุงแพ็คปลา
ค่อยจับน้ำปลาเข้าไปในถุง
เติมออกซิเจนเข้าไป
จะ
ทำการบิดถุงปลาแบบนี้โดยดึงถุงตึๆแล้วก็หมุนเอาลมในถุงออกลักษณะประมาณนี้
โดย แล้วทำการ
ใช้ในส่วนถุงที่เหลือมัดปมตายไม่ให้ออกซิเจนออก
อย่าลืมนะคะขั้นตอนนี้สำคัญจะต้อง
ปิดถุงให้แน่นๆเพื่อไล่ลมออกไปให้เหลือเฉพาะก๊าซออกซิเจนอยู่ในถุง
หลังจากแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาดูลักษณะน้องปลาของเราว่ามีความสมบูรณ์ครีบหางและตัวมีความพิการปลาป่วยเป็นโรคหรือเปล่าทำการไล่เช็คทุกถุงเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำมาแยกประเภทใส่เข้าไปในกล่องอีกครั้งหนึ่ง
เอา สำหรับการแพ็คปลาใส่กล่องปูกล่องด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ถ้าไม่มีให้ใช้กระดาษ reuse bubble หรือทางฟาร์มแนะนำเป็นใบตองนะคะเพราะใบตองจะเป็นวัสดุธรรมชาติและเขาจะยังคงมีความเก็บอุณหภูมิ
ชื้น รักษาความเย็นได้ดีทีเดียว
ลักษณะการแพ็คปลาแบบนี้
ใช้สำหรับการส่งในต่างประเทศด้วยนะคะ
สำหรับการส่งในต่างประเทศถุงที่ใช้ในการแพ็คปลาจะมีฐานที่กว้างกว่าระยะทางไกลต้องการพื้นที่ในการใส่ภายในลังได้ปริมาณเยอะๆลดขนาดความสูงลงจะทำให้ใส่ปลาได้เยอะขึ้นจำเป็นต้องมีพื้นที่อัดออกซิเจนเพิ่มมากขึ้นสังเกตอีกอย่างหนึ่งกรณีที่เราต้องการที่จะส่งปลาผ่าน
เพราะ และ
มาถ่ายตอนจะปิด
ทาง shipper ไปยังต่างประเทศ
ต้องเขียน
ตอนจะ
เขียนรายละเอียดที่อยู่ผู้รับและที่อยู่ผู้ส่งพร้อมทั้งเบอร์โทรศัพท์ของเราให้ชัดเจน
ไม่เป็นไรตัดเลย
เพื่อ
ที่จะได้ส่งไปให้ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศถูกต้อง
และนี่ก็เป็นเทคนิคการแพ็คปลาของฟาร์มเราผู้บรรยายก็หวังว่าเพื่อนๆที่รับชมจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะคะสำหรับการแพ็คปลา
ผู้
มาถูกพอดี
ส่งใน EP นี้
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ถามมาเยอะส่งปลายังไงแพ็คดีไหมแล้วมันจะตายป่ะจะเป็นวิธีของทางร้านรับรองปลอดภัยชัวร์ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งถ้าเพื่อนๆใส่น้ำเข้าไปมากจะมีผลกับการชั่งน้ำหนักส่งผลไปยังค่าขนส่งที่สูงขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ก็จะ ก่อนจบคลิปนี้
พาเพื่อนๆไปฟังเสียงของพี่เอ๋กัปปี้
การประกันการส่งปลาว่าเขาจะพูดอะไรบ้าง
ตัดหนึ่งเลยบ่ ปราจีนบุรีก็จะประมาณ1-2 วันนะครับไม่เกินนี้นะครับรอรับได้เลยครับรับรองว่าน้องปลาปลอดภัยแน่นอน
คลิปดีๆและมีสาระแบบนี้ต้องที่นี่เลย Hug Guppy Farm กดติดตามและกด
ลืม
save คลิปไว้ด้วยนะคะ